You're listening to a day podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
สวัสดีค่ะ ยุ้ยกนกพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เตย มนสิชาค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะคะ กับอดีตของปัจจุบันจากเราพื้นที่ให้เล่าและชาว a day นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้เราจะมาพูดธีมที่ใครหลายๆคนน่าจะเรียกว่า เป็นหนึ่งในโกของชีวิตละกัน โดยเฉพาะสาวๆ
อืม
เออ นั่นก็คือเรื่องของความรักกับการได้ใส่ชุดแต่งงานนั่นเอง
อาชุดในฝันเลยค่ะ สีขาวเนาะ
ใช่ ก็คือปลายทางความรักของใครหลายๆคนเนี่ยก็ต้องย่อมรวมถึงการได้ใส่ชุดแต่งงานสีขาวสวยๆใช่ไหม แต่ว่า
อืม
เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าไอ้ชุดแต่งงานสีขาวสวยๆที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีภาพจำครั้งแรกอะเกิดขึ้นที่ไหนแล้วมันเกิดขึ้นมาครั้งแรกเมื่อไหร่
อ้าว สงสัยล่ะสิ ทำไมต้องสีขาว สีแดงได้ไหม ทำไมต้องสีขาว
ไม่ได้
เออ อ้าว ไม่ได้
ยุคนั้นยังไงสีขาวก็ต้องมาอ่า
อืม
แล้ววันนี้เราจะมาบอกกันว่าเออไอ้คำว่าทำไมต้องสีขาวเนี่ยฉันจะใส่สีอื่นไม่ได้หรอเนี่ยมันมาจากใครแล้วมันมีที่มายังไงกันบ้างก็ต้องบอกเลยนะคะว่าชุดแต่งงานสีขาวชุดแรกที่กลายเป็นกระแสฮิตจนติดภาพมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีที่มาจากประเทศที่เราเอามาพูดบ่อยๆเลยคือ
คือ
ประเทศอังกฤษ
แน่นอนเจ้านี้อา
อ่า แล้วก็เกิดจากคู่รักคู่หนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลยต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคน
ทรงอิทธิพลมาก
set up ธรรมเนียมหลายๆอย่างเลยที่เกี่ยวกับเรื่องความรักและการแต่งงาน
อืม ใช่
ซึ่งก็คือควีนวิกตอเรียกับเจ้าชายอัลเบิร์ตนั่นเองก่อนที่เราจะไปลงลึกเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานของเขารวมถึงการเป็นมาของชุดแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเตยเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าอ่ะสองคนเนี้ยเขาเป็นมายังไงบ้าง
อืม จริง ๆ ต้องบอกว่าแบบความรักของ Queen Victoria กับเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยมันเป็น love story ที่แบบผ่านมาเป็นร้อยปี คนก็ยังพูดถึงกันเยอะ เพราะว่าสมัยก่อนเรา เราจะรู้สึกว่าคนแต่งงานเนี่ยแต่งเพราะความเหมาะสมเนาะ แต่ว่าคู่เนี้ยเขาแต่งเพราะว่าเขารักกัน
อืม
คือความรักมาก่อน
ทั้งๆที่เขาเป็นชนชั้นสูง
ใช่ คือมันก็เป็นเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย คราวเนี้ยพอสองคนเนี้ยแต่งเพราะว่ารักเนี่ย มันเลยมีไอเดียต่างๆเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าการดูแลครอบครัวมันเป็นยังไง การจัดประเพณีคริสต์มาสอย่างเงี้ยที่เจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ย คือต้องบอกว่าจริงๆอังกฤษก็มีคริสต์มาสนะ แต่ว่าไม่ได้ดัง พออัลเบิร์ตกับวิกตอเรียเนี่ยเขาเริ่มจัดคริสต์มาสแล้วมีภาพของการแบบล้อมต้นคริสต์มาสมีลูกๆนั่งด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นสิ่งที่แบบ popular ขึ้นมาในอังกฤษ คือหลายอย่างมันเกิดขึ้นจากสองคนเนี้ย
อืม
เขาได้สร้างครอบครัวที่เกิดจากความรัก
อ่าต้องบอกว่าอ่าถ้าพูดกันจริงๆด้วยความที่เขาเป็นชนชั้นสูงอะเนาะกว่าที่เขาจะมาครองคู่กันได้เนี่ยเขาก็เหมือนทำลายธรรมเนียมปฏิบัติที่มีแต่โบราณเนี่ยเยอะ
อืม อืม ประมาณหนึ่งใช่
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เขาปฏิวัติความหมายของการแต่งงานอะขึ้นมาใหม่ว่ามันต้องเป็นการแต่งงานที่เกิดจากความรักสิ
อืม ใช่อา
อ่า
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่าง Queen Victoria ตอนแต่งงานก็เด็ก คือแค่แค่ประมาณ
อืม
ยี่สิบ เอง ตอนนั้นก็เป็น Queen แล้วเนาะ แต่ว่าคือมันก็มีการถกเถียงกันว่า เออ ใครจะมาเป็นคู่ชีวิตของ Queen อังกฤษ ซึ่งอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ตอนนั้นแบบว่า
อ่า
เริ่มแบบ มีอาณาจักรยิ่งใหญ่นะที่เรารู้เนาะยุคล่าอาณานิคมใช่ไหมก็คนก็ถกเถียงกันแหละว่าใครจะมาแต่งงานกับราชินีที่แบบคิดอะไรก็เป็นเพชรละตอนนี้ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมต้องการไปหมดแต่ว่าคนที่วิกตอเรียเนี่ยเลือกเขาก็คิดว่าเขาจะแต่งกับคนที่เขารักเท่านั้นเขาไม่อยากแต่งกับคนที่แบบแต่งเพื่อแบบการเมืองเนี่ยคือมี
อื
goal แบบนั้นก็มีความการแข่งขันแหละว่าแบบพาเจ้าชายคนนู้นคนนี้มาให้เจอแต่วิกตอเรียก็ไปถูกใจเจ้าชายอัลเบิร์ตซึ่งคือถามว่าความเหมาะสมเนี่ยเหมาะสมมากไหมก็ต้องบอกว่าก็ไม่นะคือเป็นเจ้าชายใช่แต่ว่ารัฐของเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยมันค่อนข้างเล็กอยู่ในเยอรมันถ้าเกิดเราเคยอ่านชื่ออ่านยากนิดนึงก็คือซักเซนโคบกแล้วก็โกธาคือยาวมากแต่ว่ารัฐไม่ใหญ่คราวนี้ก็มีความคิดว่าเฮ้ยจะแต่งกับรัฐเล็กๆแค่ของเยอรมันหรอมันไม่ได้มีแบบ
ม อืม
benefit อะไรเลยนะแถมยังเป็นลูกชายคนที่สองด้วยคือยังไงก็ไม่ได้สืบทอดแบบมรดกด้วยอะไรเงี้ย
อาศักดิ์ศรีมันไม่สมกัน
มันไม่สมใช่แต่คราวนี้โชคดีว่าแม่ของวิกตอเรียเนี่ยเชียร์เพราะว่าอัลเบิร์ตเป็นหลานคือเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติญาติกันก็เลยคิดว่าเออช่วยช่วยพอช่วยไปช่วยมาก็คืออ่ะได้แต่งงานกันอืม
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆอะด้วยความที่เอ่อยุคนั้นนะเขาค่อนข้างถือเรื่องของยศอย่างเนาะ
อืม
ทำให้กลายเป็นว่าคนที่ต้องขอแต่งงานเนี่ยเป็นฝ่ายผู้หญิง
เอออันนี้คือพีคมาก
กลายเป็นว่าควีนวิกตอเรียเนี่ยต้องไปขอแบบเจ้าชายอัลเบิร์ตแต่งงานเองเพราะว่าราชสำนักเนี่ยมองว่าเฮ้ยการจะให้เจ้าชายที่ตำแหน่งต่ำกว่ามาขอเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบทำไม่ได้มันไม่เหมาะสม
ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยแบบว่าให้เจ้าหญิงเป็นคนขอแต่งงานละกัน
awkward มากอะ
เออ awkward awkward นิดนึงแบบว่าอ่ะก็ลองคิดภาพกันนะคะในยุคนั้นแบบหัวก้าวหน้าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ จุดนั้นก็ awkward นิดนึง เออ
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าด้วยความที่แบบอ่ะเจ้าชายอัลเบิร์ตเขาก็พยายามจะเหมือนเขาว่าทำอะไรเพื่อที่จะแบบให้ผู้หญิงบ้างอ่ะให้ผู้หญิงรู้ว่าเออตัวเองก็แบบ
อืม
appreciate การแต่งงานครั้งนี้นะรักคุณนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยมอบของมั่นให้ซึ่งแบบมันเป็นแบบของมั่นที่น่ารักมากก็คือเป็นแหวนมั่นที่เป็นรูปงู
อืมเป็นแหวน เอออาจจะคิดว่าแปลกใช่ไหมทำไมแหวนมันเป็นรูปงูเออ
เออแต่ว่างูในยุคนั้นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักแล้วก็คำสัญญาที่ฝ่ายชายอะมีให้ฝ่ายหญิงอารมณ์ประมาณว่าเออให้แหวนนี้แล้วแบบฉันจะรักเธอตลอดไป
อืม ใช่คืองูสมัยก่อนมันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบค่อนข้าง infinity เคยเห็นงูกินหางแบบรูปแบบนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของแบบความรู้แบบ
อืม
wisdom ด้วยคือมันเป็นสัญลักษณ์ที่แปลว่าดีอะนิรันดร์อะไรเงี้ยแต่ว่าที่น่าสนใจคือแหวนหมั้นวิกตอเรียเนี่ยไม่ได้เป็นเพชรแต่ว่าเป็นมรกต
อาใช่
เออเพราะว่าสมัยก่อนเขามี trick ว่าแบบขอผู้หญิงแต่งงานต้องแบบไปแอบสืบว่าเธอมีแบบเพชรประจำเดือนเกิดเป็นอะไร
อัญมณีประจำเดือนเกิดอะไรโรแมนติกนะเออ
อะไรเงี้ยเออ เออไม่ไม่ได้เป็นแบบเพชรเพชรแบบไม่ต้องไปตามว่าเกิดเดือนไหนอ๋อใช้เพชรใช้แบบอัญมณีอะไรแล้วก็ไปหามาให้เจ้าเจ้าสาวก็จะดีใจว่าอุ๊ยคุณแบบรู้เรื่องฉันดีเหลือเกินเป็นความแบบนิดนึง
ใช่ คือเจ้าชายอัลเบิร์ตก็ไปหาสิ่งนี้แหละมาให้แบบ Queen Victoria แบบว่าอ่ะเธอขอฉันแต่งงานไม่เป็นไรฉันให้แหวนเธอละกันอ่ะ
อืม อ่า
ทีนี้แล้วชุดแต่งงานเนี้ยมายังไงขอกลับมาที่เรื่องชุดแต่งงานนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นไฮไลท์ของเทปเราใช่ไหมจริงๆแล้วชุดแต่งงานเนี่ยต้องบอกว่าเกิดจากงานแต่งงานของคู่นี้แหละ
อืม อืม
ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่งานแต่งงานธรรมดานะคะงานแต่งงานเนี้ยมันถูกจัดเหมือนเสมือนกับเป็นงานประชาสัมพันธ์ใหญ่ให้กับราชวงศ์ในสมัยนั้นเลยเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยเอ่อราชวงศ์อังกฤษมีปัญหาซึ่งปัญหาของเขาก็คือเหมือนกับว่ากระแสนิยมเนี่ยจากประชาชนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ อืม ใช่ก็ตกต่ำ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนต้องคิดว่าเอ้ยจะทำยังไงดีเพื่อที่จะแบบมากู้ชื่อเสียงและศรัทธา ของราชวงศ์จากประชาชนคืนมา
ก็เรียกว่าเป็น พี อาร์ event
ใช่ สิ่งหนึ่งที่เขาคิดได้ก็คือ
อืม
อุ๊ย เราต้องจัดงานแต่งงานอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องทำงานพี
จัดให้มันใหญ่ๆเออ
อาร์ด้วยทำไมเราถึงไม่เอาสองงานนี้มารวมกันเลยล่ะอา
มารวมกันเลยเออ
เขาก็เลยจัดงานแต่งงานที่เป็นงาน พี อาร์ ที่ใหญ่ที่สุด โดยไอเดียของเขาคือให้เหมือนกับให้เจ้าสาวเนี่ยลงมาเดินขบวนพาเหรด
เออ ให้คนเห็น
เนาะให้เออ ให้แห่กลางเมืองให้ประชาชนเห็น แล้วก็เหมือนกับ rebrand อะ เอาตรงๆ
อืม
ให้แบบประชาชนรู้สึกว่า เฮ้ย ราชวงศ์มันแบบเข้าใกล้ชิดมากเลยนะ
ใช่
แบบฉันได้ชมแบบความงดงามแค่แบบเอื้อมมือไปก็ถึงแล้ว อะไรอย่างงี้
ใช่ ก็มันเป็นความโชคดีว่าตอนนั้นวิ วิกตอเรียก็ยังสาวยังสวยด้วย คือการได้เห็นราชินีของเราแบบยังกำลังสาว แล้วกำลังเข้าพิธีแต่งงาน แล้วก็ใส่ ใส่ชุดสวยๆอย่างเงี้ย คนก็จะไปเมา เมาแซบกันต่อว่า อุ๊ย สวยเนาะ อะไรเงี้ย อยากแต่งตามจังเลยอย่างงี้ ซึ่งแบบ คือวิกตอเรียเนี่ยก็คิดแล้วแหละว่าจะแต่งสีขาว แต่ว่าการแต่งสีขาวของเขามันก็มีความหมายประมาณนึงอยู่เหมือนกัน เพราะว่า
อืม
คือจริงๆสมัยก่อนน่ะ ก็มันไม่จำเป็นต้องใส่สีขาวนะ คือใส่สีอื่นก็ได้ แต่ว่าควีนก็คิดว่าแบบเหตุผลแรกก็คือว่า
อืม
อ่ะ สีขาวเนี่ยมันเป็นสีที่ทำให้ให้ลูกไม้อังกฤษอ่ะ คือมันเห็นชัดเพราะเขาต้องการจะแบบ
โดดเด่นขึ้นมา
พี อาร์ อุตสาหกรรมในประเทศว่าแบบลูกไม้อังกฤษมันเอามาทำชุดแล้วสวย ถ้าใส่สีอื่นคือลูกไม้มันจะไม่เด่นเนาะ
อืม
แบบสีแดงคนก็จะไปดูสีแดงอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็วิกตอเรียเขาพูดถึงงานแต่งว่าชุดของเขาเนี่ยเป็นชุดผ้าสตินสีขาวประดับลูกไม้ แล้วก็ใส่สร้อยคอกับตุ้มหูที่เป็นแบบแบบตุรกี ถ้าอยากใครอยากเห็นก็ลอง Google ชื่อแบบวิกตอเรียแบบ wedding dress ก็จะเห็นว่าควีนใส่แบบไหน แล้วก็ที่สำคัญคือตรงตรงอกเสื้อจะมีเข็มกลัด sapphire ที่เป็นสีน้ำเงิน ก็คืออันนี้ก็เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่เจ้าชายอัลเบิร์ตมอบให้เจ้าหญิง
อา
ก็คือชอบมากก็มาติดเลยอย่างนี้ ต้องบอกว่าแบบมันเป็นกึ่งๆ พี อาร์ เนาะว่าแบบคนก็เห็นแล้วก็รู้สึกชื่นชม แล้วก็รู้สึกดีใจ เพราะว่ามันเป็นการแต่งงานที่แบบเขารักกันด้วย คือเคมีมันก็ได้อะไรเงี้ย อืม
คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่ อ่า Queen Victoria จะใส่สีขาวลงมาเดินถนนเนี่ย ขอขยายเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
ให้ ให้คนที่ฟังเห็นภาพขึ้น ต้องบอกว่ายุคสมัยนั้นเนี่ย อ่า ชุดแต่งงานของชาวบ้านชนชั้นกลางเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ใช่สีขาวเนาะ จะเป็นสีแบ่บสีเทา
ใช
สีน้ำตาล สีแดงเลือดหมู
ก็แล้วแต่ชอบเลยอืม
แล้วแต่ชอบเลยแต่ขอให้เป็นชุดที่ดูดีก็พอ แต่ทุกคนอาจจะหลีกเลี่ยงสีขาวด้วยซ้ำ
ใช่
เพราะว่าเหตุผลก็คือสีขาวเนี่ยต้องเป็นบ้านที่ร่ำรวยเท่านั้นที่จะใช้แล้วก็เหมือนเป็นสีที่เขาบอกกันว่าดูแลยากอะ
อืม ต้องรวยอะ อืม
มันไม่สามารถเอากลับ่มาใช้ซ้ำได้อีก
ใช
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยนิยมใส่ชุดสีขาวกันในวันแต่งงานเท่าไร
ใช่ เพราะว่ามันมี ถ้าเกิดบ้านเราไม่รวยมากนะ เราอาจจะใช้ชุดเก่าใน ในตู้ที่แบบสวยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ใส่ใช่เปล่า ถ้าบ้านมีเงินหน่อยก็ตัดชุดใหม่เว้ย แต่ว่าตัดชุดใหม่เนี่ย
ก็ไม่ตัดสีขาวอยู่ดี
เราก็ไม่ตัดสีขาว เพราะมันใส่ซ้ำยากแล้วมันก็เลอะ เราก็ตัดชุดที่มันสามารถใส่ได้ occasion อื่นๆ สมมุติไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ใส่ได้ ไปเป็นงานแบบไปงานบวชงานแต่งก็ใส่ได้ใช่ไหม บางคนก็ตัดชุดแต่งงานที่สีมันแบบออกแนวน้ำตาล ออกแนวมืดอะ หรือว่าสีแบบ
อืม
violet ที่มันแบบออก soft ๆ เพราะว่ามันใส่เป็นชุดไว้ ไว้ทุกข์ได้ด้วย สมัยก่อนคนก็ตายบ่อย แต่ก็ต้องใส่ตัดชุดไว้ทุกข์อีกอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือแต่งด้วยแบบไว้ทุกข์ด้วยอย่างเงี้ย แต่ว่าอีกความ ความเก๋อย่างของชุดวิกตอเรียก็คือว่าชุดสีขาวของวิกตอเรียมันไม่ได้แบบ
หรูหรา
มันไม่ได้หรูมากใช่
อืม
คือเขานอกจากว่าเขาใช้ทุกอย่างที่มันอยู่ในอังกฤษแล้วอะคือนี่คือโฆษณาของเลยนะ นอกจากว่าจะแบบโฆษณาสถาบันแล้วโฆษณาด้วยว่าแบบทุกอย่างเนี่ยเป็น in อังกฤษหมดเลย เพื่อจะแบบ boost อุตสาหกรรมด้วย แล้วก็แบบมันไม่ได้สวยมาก เพราะว่าเขาคิดว่าอยากให้ประชาชนเห็นเขาเป็นแบบเป็นคนธรรมดา เห็นเขาเป็นภรรยาที่จะเข้าพิธีแต่งงาน เพราะฉะนั้นชุดเขาไม่ต้องแบบโอ้ยยาวหางยาวอะไรขนาดนั้น แค่อยากให้คนรู้สึกว่าเออเป็นคนคนหนึ่งที่จะแบบกำลังจะเข้าสู่ชีวิตแต่งงานเท่านั้นเองอย่างนี้
นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมประชาชนวันนั้นถึงเห็นว่าชุดแต่งงาน
อืม
Queen Victoria เนี่ย เอ่อ ไม่ได้มีการทอไหมเงินไหมทองเป็นพิเศษ
เออใช่
อะไรงี้เนาะ ไม่มีการใช้ผ้าคลุมกำมะหยี่สีสดแบบที่ชนชั้นสูงสมัยนั้นนิยมกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบใส่กันอะไรเงี้ยเออ
ก็คือเป็นชุดสีขาวที่มีลูกไม้
อืมแต่ก็มีกฎตลกดีที่แบบว่าคล้ายๆปัจจุบันคือบอกทุกคนว่าห้ามใส่สีขาวมานะ ก็ใส่คนเดียว
เพราะฉันต้องเด่นที่สุด
เออ ยกเว้นเพื่อนเจ้าสาว
ใช่
คนอื่นห้ามใส่อืม
ก็คือวันนั้นที่แห่พาเหรดกันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการเซต เอ่อ the rule ใหม่ว่า เออ ใครจะแต่งงานต้องใส่ชุดแบบว่าแต่งงานสีขาวนะ
อืม
ยังเป็นการเซตกฎให้เพื่อนเจ้าสาวและคนที่มาร่วมงานด้วยว่า
มี
ยูห้ามใส่ชุดสีขาวมานะ
ห้ามใส่สีเดียวกัน ใช่
เออ
คราวเนี้ยอาจจะบอกว่าเหตุผลที่มันดังเนี่ย มันอีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบการพิมพ์มันเริ่มแบบดังอะ แล้วก็มีคนทำนิตยสารแฟชั่นออกมาเยอะมาก คราวเนี้ยไอ้การที่ควีนใส่ชุดแบบเนี้ยก็คล้ายๆปัจจุบันเนาะ ก็จะมีคนที่แบบทำคอแบบคอลัมน์พูดถึงชุดแต่งงาน
อืม
คราวนี้ชุดแต่งงานของราชินีมันดังขนาดไหน คือดังไปถึงอเมริกา หนังสือแฟชั่นของอเมริกาก็คือกล่าวเรื่องชุดแหละ แล้วก็บอกว่าเนี่ยจริงๆนะแบบชุดแต่งงานเนี่ยจะผ้าแบบไหนวัสดุอะไรก็ได้แต่ว่าควรจะเป็นสีขาว เพราะมันเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์ เป็นเรื่องของแบบคำสัญญาแล้วก็แบบเหมือนคนจะแบบฉันเลือกแล้วฉันจะอยู่กับเธออย่างเงี้ย
อืม
เป็นเรื่องของความ innocent อะไรเงี้ย มันก็ถูกตีความไป
ก็คือไปเติม storytelling ให้มัน
อันนี้ก็คืออเมริกาไปตีความเอง ไปเติมให้มัน อืม ควีนไม่ได้พูด
ซึ่งเอาจริงๆ แค่ชุดแต่งงานกับแบบนิตยสารเอาไปโฆษณาเนี่ย มันเพียงพอที่จะทำให้ไอ้ภาพจำชุดแต่งงานสีขาวเนี่ย มันอยู่ยั้งยืนยงมาจนถึงทุกวันนี้จริงๆหรือเปล่า
คือเราว่ามันอะมันต้องบอกว่านอกจากเรื่องชุดมันสวยแล้ว story มันก็ดีด้วย เพราะว่าคือ Queen Victoria กับอัลเบิร์ตอะเป็นคู่รักที่แบบเขารักกันจริงๆ แล้วเราเห็นได้ว่าเขารักกันน่ะ
อืม
คือตลอดการแต่งงานเขาอาจจะไม่ได้ยาวนานมาก เพราะเจ้าชายอัลเบิร์ตเขาอายุสั้น เขาเสียตั้งแต่อายุแบบสี่สิบสอง คือแต่งงานกันที่ยี่สิบสองปี แต่ว่าคือมีลูกกันเก้าคนใช่ไหม แต่ว่าครอบครัวเขารักกัน แล้วมันก็ทำให้คนเห็นว่าเนี่ยแหละคือความรักในรูปแบบที่เราต้องการ คือความรักที่มันรักกันจนวันตาย แล้วคือ Queen Victoria เนี่ยหลังจากที่หลังจากที่สามีเสียไปก็คือเขาไม่แต่งงานใหม่ใช่ไหมแล้วที่น่าสนใจคือเขาไว้ทุกข์ทั้งชีวิตอะคือใส่สีดำตลอด
อืม
สี่สิบ
อื
กว่าปี ซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่คนอังกฤษรู้สึกว่ามัน
ม
touch แบบ touch ใจว่าแบบโหนี่แบบเขารักกันจริงๆว่ะอย่างเงี้ย คือความที่แบบ Queen Victoria จดจำอัลเบิร์ตแบบไหนต้องบอกว่าอันนี้ตลกดีเพราะว่าเขามีนิสัยที่ชอบตั้งทุกอย่างว่าชื่ออัลเบิร์ตเหมือนตั้งให้สามีอ่ะคือนอกจากแบบมีจะมีแบบ memorial แล้วใช่ไหมก็จะมี Albert Hall Albert Museum อะไรเงี้ยมีเรือชื่ออัลเบิร์ตมากมาย
คือต้องบอกว่ารับบทคนคลั่งรักอะเนาะ
เออใช่ก็คือเยอะมากจริง
<chuckles> ก็คือจริง ๆ แล้วคือความที่แบบอยากระลึกถึงแบบสามีทุกลมหายใจของเขา คือไม่ได้จบที่สถาปัตยกรรมนะทุกคน
อืม
คือเราไปค้นมาแล้วมันก็ไปเจออะไรที่มัน
ตลกดีเออ
ตลกดี ก็คือว่า มันมีการตั้งชื่ออาหารว่าซอสอัลเบิร์ตด้วย ซึ่งมันคือเป็นซอสครีมไข่แดงที่ปรุงรสด้วย อ่า Horadish ที่ถูกใช้ในแบบอาหารแบบต้นตำรับเออ
กินกับพวกจานเนื้อเนาะเออ
อังกฤษแบบดั้งเดิมเนี่ยแหละ ซึ่งจานเนี้ย ซอสเนี้ย คือเชฟในวังหลวงอะปรุงขึ้นมาเพื่อปลอบใจให้ควีนวิกตอเรียที่แบบเศร้ามากที่สามีเสียอะไรเงี้ย
อืม
ควีนก็เลยแบบ อ่ะโอเคฉันตั้งชื่อเลย
ไม่ยอมกินอะไร
เนี่ยคือซอสอัลเบิร์ต
ใช่ เพื่อตั้งเพื่อแบบปลอบใจ ให้ ช่วยกินข้าวด้วยอย่างงี้
ใช่ คือนอกจากนั้นไม่ใช่แค่อาหารนะ ยังมีการพยายามเหมือนแบบไปยัดเยียดชื่ออัลเบิร์ตของสามีอะให้ลูกให้หลานอีกอะไรอย่างงี้
อืม ให้ลูก ใช่คือตลกดี เพราะว่าอย่างลูกชายคนโตของเขาอะ จริง ๆ ตอนที่แบบตั้งชื่อคือชื่อ Edward Albert ใช่ไหม แต่ว่าควีนก็มีความแบบบังคับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นครองราชย์ต่อจากฉันต้องชื่อ
อืม
King Albert นะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ ซึ่งแบบเจ้าชายก็แบบอะไรกูชื่อ Edward อะไรอย่างเงี้ย เออ นิดนึง แล้วก็มีความบอกว่าแบบตอนแม่เสีย คือราชินีเขียนเลยนะเป็นจดหมายว่าแบบเนี่ยลูกฉันจะครองราชย์ชื่อ Albert ใช่ป่ะ แต่ตอนแบบพอ พอควีนเสียจริงๆเนี่ยเจ้าชายก็บอกว่าเฮ้ยอัลเบิร์ตไม่ได้คนเดียวคือพ่อที่ดีงามของฉัน
อา
คือจะไม่มีอัลเบิร์ตที่สองอย่างเงี้ย แต่คือความ
ก็
คือความฮาของมันคือควีนอะไปเจ้ากี้เจ้าการชื่อของหลานด้วยเว้ยว่าแบบต้องมีคำว่าวิกตอเรียหรือคำว่าอัลเบิร์ตในชื่อของหลานทุกคน เพราะฉะนั้นแบบชื่อที่ถูกต้องต้องมีวิกตอเรียและอัลเบิร์ต อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นแบบชื่อของไกเซอร์วิลเฮมที่สองคือเป็นหลานใช่ไหม ก็ตะก็ชื่อว่าแบบฟริดริชวิลแฮมวิกเตอร์อัลเบิร์ต คือต้องมีอัลเบิร์ตวิกเตอร์อยู่ในนั้นน่ะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องมาวิกตอเรียอะไรเงี้ย คือต้องมีคำแบบเนี้ยถึงเป็นชื่อที่บอกว่าถูกต้องแล้วของควีน
ก็นั่นแหละ ก็คือคนคลั่งรักจริง ๆ นั่นแหละ <laughs>
อ่าใช่ก็ แต่ว่าแบบนั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าคือมันก็น่าเศร้าตรงที่ว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตก็ไม่ได้อยู่เห็นงานแต่งของลูกๆเพราะเขาเสียไปเร็วอะเนาะเออมันก็เป็นความเศร้าอย่างหนึ่ง
อืม ที่บอกว่าทรงแต่งตัวไว้ทุกข์ไปตลอดชีวิตเนี่ย คือไว้ทุกข์จริง ๆ นะ คือสีดำทั้งตัว แล้วก็ เอ่อ พระองค์เนี่ยคือแบบว่าทรงเก็บผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวที่เคยสวมไว้ในงานแต่งงาน แล้วก็ใช้แค่ในงานสำคัญ ๆ จริง ๆ โดยงานที่เคยสวมเนี่ยก็คืองานครองราชย์ หกสิบ ปี แล้วก็งานแต่งของลูกชายคนเล็ก ทีเนี้ยมันมีโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่จะได้สวม ที่เขารอเลยแหละ ตลอดที่เขามีชีวิตอยู่ ก็คือวันสุดท้ายของเขา คือ เออวันตายเนาะ
อืม
เขาก็ขอให้ใช้ผ้าคลุมเจ้าสาวเนี่ยคลุมเขาด้วย แล้วเขาก็ใส่เหมือนใส่ชุดแต่งงาน
ใส่ชุดขาวอืม
อืมใส่ชุดขาวในวันที่เขาเสียไป เพราะว่ามันเป็น มันเป็นคำสั่งเสียของเขา
เหมือนควีนใส่ชุดดำมาสี่สิบปีแต่ตอนตายจริงๆขอให้ใส่เขาแต่งเขาเป็นสีขาวเพราะว่าเขาเชื่อว่าแบบการตายของเขาคือเขาจะได้กลับไปเจอเจ้าชายก็คือใส่ชุดแต่งงานแล้วก็คลุมหน้าอะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่เราก็แบบอยาก คิดดู ลองคิดตามนะทุกคนว่าความรักนี้มันขนาดไหน คือเขาอยากให้แฟนเขาที่ตายไปแล้วได้เห็นเขาใน ในชุด ในลุกแบบเขาในวันที่เขาแต่งงานน่ะ
เออ คือมันอมตะจนที่แบบคนอ่ะมองว่าเออมัน
เออ
มัน มันอยากมีชีวิตแบบนี้อ่ะอยากมี love story ที่มัน ending แบบด้วยสิ่งที่สวยงามแบบนี้แบบที่วิกตอเรียกับอัลเบิร์ตเขามีให้กันนะ
อืม เนี่ยแหละ แล้วเรื่องราวของแบบ Queen Victoria และเจ้าชายอัลเบิร์ตอะ มันเลยถึงทำให้ชุดแต่งงานเนี่ยเป็นเหมือนไอคอนตลอดกาลของคนที่อยากมีความรักแบบเทพนิยายอะ
เออใช่นี่มันจบสวยไง
ใช่ มันถึงมีคำพูดอยู่เสมอว่าแบบวันนั้นมันจะสมบูรณ์แบบได้ต่อเมื่อ
เขารักกันจริง
ผู้หญิงได้อยู่ในชุดสีขาวที่แบบสวยที่สุด
อืมใช่
เออ จริงๆต้องบอกว่าตำนานของความรักสองคนเนี้ยไม่ได้ทำให้แค่เหมือนกับไม่ได้ทำให้เกิดไอคอนแค่อย่างเดียวคือชุดแต่งงานนะ มีเอ่อเรื่องของดอกไมเทิลที่เป็นประเพณีการแต่งงานของราชวงศ์อังกฤษด้วย
อืม ใช่ คือถ้าเกิดเราจะเห็นย้อนกลับไปเนาะงานแต่งสมัยที่แบบเมแกนแต่งงานกับแฮร์รี่หรือว่าแบบกลับไปเก่ากว่านั้นก็คือเคทแต่งงานกับวิลเลียมใช่ไหม
อืม
ก็จะมีคนมาตามส่องว่าแบบเจ้าสาวจะถือดอกไม้อะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดอกไม้ที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือดอกไมเทิล
อืม
ซึ่งมันเป็นดอกสำคัญมากๆอันนี้ต้องเล่ากลับไปนิดนึงว่าแบบมันมาจากไหนใช่ป่ะ คือควีนวิกตอเรียกับอัลเบิร์ตเนี่ยตอนแต่งงานก็ใส่มงกุฎดอกไม้ที่มีดอกไมเทิลอยู่เหมือนกันคือควีนใส่มงกุฎดอกไม้
อืม
แล้วตอนปีแบบหนึ่งแปดสี่ห้าตอนแต่งงานใหม่ๆก็คือควีนวิกตอเรียเนี่ยก็กลับไปกับอัลเบิร์ตไปเยี่ยมบ้านที่เยอรมัน แล้วก็มีความแบบเฮ้ยแบบระลึกถึงงานแต่งก็เลยเอาไอ้ดอกไมเทิลเนี่ยมาปลูกที่อังกฤษ
อา
มาปลูกจริงๆที่ตำหนักออสบอร์น ซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยมันมี story ใช่ไหมว่าแบบเอออัลเบิร์ตเขาเสียไปก่อนที่จะได้เข้างานแต่งงานของลูกเนี่ยคือลูกทุกคนเนี่ยก็จะไปเก็บดอกไม้ดอกไมเทิลมาจากสวนเนี่ยเพื่อจะมาใส่ในดอกในช่อดอกไม้แต่งงานเขาเพื่อจะบอกว่าเออแบบพ่อมาด้วยในงานแต่งเพราะพ่อไม่ได้จูงมือส่งเราใช่ไหมก็คือเอาดอกไม้ของพ่อมาใส่ในช่อดอกไม้ซึ่งมันก็คือมันก็เป็นความทรงจำที่ดีอะเนาะน่ารักดีแล้วก็ลูกสาวคนแรกลูกสาวคนโตก็คือเป็นคนแรกที่เริ่มเอาดอกไม้มาใส่คือตอนนั้นน่ะก็มันก็เป็น story แหละว่าลูกสาวของควีนวิกตอเรียทุกคนก็แต่งชุดขาวหมดทุกหมดเลยเหมือนเหมือนแม่
แล้วก็ใช้ดอกไม้ชนิดนี้หมด
ใช้ดอกไม้ที่เหมือนกับที่พ่อเคยแบบกับแม่เคยมี story ด้วยกัน
คือต้องบอกว่าปัจจุบันเจ้าสาวหรือสะใภ้หลวงของราชวงศ์อังกฤษนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังคงถือช่อดอกไม้แล้วก็ประดับดอกไมเทิลที่เก็บมาจากต้นเดียวกัน
ต้นนั้นยังอยู่นะเออ
ใช่ต้นของพ่อเสมอ แล้วก็ยังมีพิธีที่นำช่อดอกไม้ไปวางบนป้ายหลุมศพทหารนิรนามอะนะคะ
เออใช่
ด้วยการใช้ดอกไม้ชนิดนี้
อันนี้ก็เป็นอีกพิธีหนึ่งที่แบบหลังจากที่งานแต่งเสร็จแล้วก็จะมีเอาช่อดอกไม้ไปให้เพราะว่าแบบระลึกถึงทหารที่เสียสละเพื่อชาติอันนี้ก็แบบเป็นอีกพิธีหนึ่งที่แบบถ้าเราตามงานแต่งงานอังกฤษจะเห็นว่าเออมันทำกันมาแบบเนี้ยคล้ายๆกันเออเป็น story แบบหนึ่ง
ต่อเนื่องอืม นี่แหละก็เป็นเรื่องราวของว่า เออ ทำไมคนคู่หนึ่งถึงทำให้ไอคอนอย่างหนึ่งอย่างชุดแต่งงานเนี่ย มันแบบ สตรอง แล้วก็ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน
อ่าใช่
อ่า แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็รู้กันดีนะคะว่าชุดไหนก็ไม่สามารถการันตีความรักสมบูรณ์แบบได้เนาะ
อ่าแน่นอน
เออ เรื่องความรักที่แข็งแรงและมั่นคงขนาดนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้ควีนวิกตอเรียกับเจ้าชายอัลเบิร์ตไปเพียวๆนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
ได้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ติดตามกันว่าตอนหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.